ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการจัดการคลังความรู้นะคะเออลองมาดูนะคะว่าคลังความรู้นั้นเนี่ยมีความหมายว่ายังไงนะคะเอ่อเขาบอกว่าคลังความรู้นั้นเนี่ยนะคะหมายถึงความรู้ทักษะประสบการณ์นะคะที่ฝังลึกในตัวผู้ปฏิบัติงานหรือว่าสมาชิกขององค์กรหรือชุมชน ซึ่งจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือว่าความอยู่รอดขององค์กรนะคะ ความรู้เหล่านี้นั้นเนี่ยถูกถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้ชัดแจ้งนะคะซึ่งจะถูกรวบรวมหรือว่าจัดเก็บไว้ในระบบหรือว่ารูปแบบต่างๆที่ทำให้คนในองค์กรนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้นำไปใช้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นโดยความหมายแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า คลังความรู้นั้นเนี่ยนะคะจะพูดถึงองค์ความรู้ที่มีอยู่นะคะแล้วก็การจัดเก็บรูปแบบการจัดเก็บต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเราจะจัดการคลังความรู้กันได้ยังไงนะคะทีนี้คลังความรู้มีความสำคัญยังไง ในองค์กรนั้นเนี่ยนะคะคลังความรู้จะมีความสำคัญทั้งในระดับบุคคลระดับกลุ่มนะคะหรือว่าทีมงานแล้วก็ระดับองค์กรแล้วก็ชุมชนในในแง่ของความสำคัญในระดับบุคคลนะคะ คลังความรู้นั้นเนี่ยในระดับบุคคลก็คือเป็นการเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ที่เราเรียกว่าเป็นความรู้ฝังลึกในตัวบุคคลนั้นเนี่ยนะคะออกมานะคะมาเป็นความรู้ชัดแจ้งแล้วก็สามารถเอาไปจัดเก็บแล้วก็บุคลากรในองค์กรนั้นเนี่ยสามารถที่จะดึงองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้ประโยชน์ได้นะคะส่วนในระดับกลุ่มหรือว่าทีมทำงานนะคะ การทำคลังความรู้นั้นเนี่ยนะคะกลุ่มสมาชิกกลุ่มหรือว่าทีมงานนั้นเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่นะในแต่ละบุคคลนั้นเนี่ยนะคะมารวบรวมเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองตามความต้องการของสมาชิกกลุ่มหรือว่าทีมงานขณะเดียวกันถูกความรู้ถูกจัดเก็บในรูปแบบต่างๆแล้วก็กลุ่มหรือทีมงานก็สามารถเอาองค์ความรู้มาใช้ประโยชน์ได้นะคะอันที่สามความสำคัญในระดับองค์กรหรือชุมชนการมีคลังความรู้ทำให้องค์กรหรือชุมชนนั้นเนี่ยนะคะสามารถหยิบเอาความรู้เหล่านั้นนั้นเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาหรือว่ามาใช้ในการพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพทำให้องค์กรนั้นเนี่ยอยู่ได้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะคะเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันนะคะ ทีนี้อีกคำหนึ่งที่เราต้องทำความรู้จักก็คือการจัดการคลังความรู้นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงคลังความรู้ทีนี้เราจะจัดการคลังความรู้นั้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันก็เป็นกระบวนการนะคะที่เราเอาความรู้หรือว่าทักษะหรือว่าความเชี่ยวชาญประสบการณ์ที่ฝังลึกใน ในตัวสมาชิกขององค์กรนะคะให้ถูกถ่ายทอดออกมาแล้วก็บันทึกไว้ในรูปแบบของความรู้ชัดแจ้งนะคะซึ่งเราจะมีวิธีการออกแบบวิธีการจัดเก็บวิธีการสืบค้นความรู้นั่นเนี่ยนะคะอยู่หลากหลายวิธีทั้งนี้ทั้งนั้นการออกแบบวิธีการจัดเก็บหรือว่าสืบค้นเนี่ยเราจะเน้นในการเอื้อนะคะอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงเพื่อการเรียนรู้แล้วก็การนำไปใช้ของคนในองค์กรชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นมองในเรื่องของกระบวนการในการเอาความรู้มาจัดเก็บแล้วก็สืบค้นได้อย่างง่ายดายนะคะเอ่อเราจะเห็นว่าการจัดการความรู้กับ คลังความรู้นั้นเนี่ยมันมันเป็นกระบวนการที่มีความสัมพันธ์กันนะคะซึ่งถ้าเราดูจากกระบวนการแล้วเนี่ยนะคะมันจะเริ่มตั้งแต่การบ่งชี้ความรู้นะคะหรือการกำหนดความรู้ที่ต้องการในการจัดการคลังความรู้นะคะเราบ่งชี้ความรู้เสร็จเราจะมีการสร้างความรู้นะคะอาจจะใช้วิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถอดความรู้หรือว่าการแสวงหาแล้วก็การเก็บรวบรวมความรู้มานะคะแล้วก็มาสู่ขั้นของการพัฒนาจัดเก็บแล้วก็การสืบค้นนะคะทีนี้มาขั้นที่สี่ก็คือการเข้าถึงคลังความรู้เรียนรู้แล้วก็เอาความรู้ไปใช้นะคะ ขั้นที่ห้านะคะก็คือสร้างและแสวงหาความรู้นะคะก็คือขั้นนี้ก็คือจะมีประเด็นย่อยๆนะคะอยู่สองประเด็นก็คือการเอาอาจจะสร้างคลังความรู้จากความรู้ที่ฝังลึกหรือว่าสร้างคลังความรู้ที่เป็นความรู้ที่ชัดแจ้งนะคะเช่นที่เราเห็นกันตามอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะคะแล้วก็ขั้นที่หกก็คือการบันทึกความรู้ลงในคลังความรู้ขององค์กรชุมชนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประมวลผลมีการตรวจสอบมีการกลั่นกรองความรู้นะคะแล้วก็สุดท้ายเลย กระตุ้นส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการใช้ความรู้ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างกระบวนการจัดการความรู้กับคลังความรู้นะคะซึ่ง เป็นไปตามขั้นตอนที่เราได้กล่าวมานะคะ ค่ะก็คิดว่านะคะเดี๋ยวเราคงจะต้องมาคุยกันต่อว่าเราจะสร้างคลังความรู้ยังไงแล้วก็มีปัญหาหรือว่ามีปัจจัยที่เอื้อความสำเร็จในการสร้างคลังความรู้อะไรบ้างนะคะ